สวัสดีค่ะสาวๆ สวัสดีค่ะที่รักทุกคนเลยนะคะ พี่ป๋องเองค่ะ วันนี้นะคะพี่ป๋องเป็นกำลังใจให้เด็กๆ สาวๆ วัยรุ่นนะคะ ที่ชอบสไตล์ตินนะคะ นั่นหมายความว่าคุณชอบแบบสีแดงเบลอๆนะคะ เห็นนี่ไหม อ่ะสีแดงให้มันแดงเบลอๆข้างในนะคะไอ้สีแดงแบบเบลอๆข้างในแล้วก็ข้างนอกเนี่ยจะเป็นปากละเลื่อละเลื่อละเลื่อ เวลาเราพูดมันดูอ่อนเยาว์มันดูน่ารักดีอะค่ะ เห็นไหม อ่ะก็เจ้าตัวนี้อีกนั่นแหละค่ะ Spicy Rose นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมาก มีไฟให้คุณด้วยให้น่าตื่นเต้นนะคะ เวลาตอนที่เราทา วิธีการค่ะ ทาเลยค่ะ ทาข้างในนะคะ นะคะ อ่ะ เลอะ นะคะ แล้วก็เกลี่ยบางๆข้างหน้า ให้ดูแบบเบาๆหน่อย นะคะ อ่ะ เราก็จะได้ลุคที่แบบ เดี๋ยวนะ เราก็จะได้ลุคที่แบบว่าเบลอเบลอแดงๆข้างในอย่างเงี้ยค่ะ สวยติดทนนานทั้งวันนะคะ ปลอดภัย สีติดทนนานทั้งวันแล้วก็สวย ปากไม่ดำยิ่งทานะคะ ปากยิ่งคุณภาพดีก็ฝากไว้ค่ะเจ้า Spicy นะคะ Spicy Red รับรองว่าเด็กๆจะชอบค่ะ แล้วก็ไม่อยากใช้ลิปยี่ห้ออื่นอีกเลยอ่ะ ใช้ได้ต่อเนื่องแล้วก็ทาทุกครั้งมีความสุขทุกครั้งยืนยันนะคะ จ้า